สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับหลอนตามสั่ง EP ที่ 73 แล้วนะครับอยู่กับผม1 nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีต้องบอกเลยว่าเรื่องราวเรื่องนี้ครับมันเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับการถ่ายรูปติดวิญญาณซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นที่แฟลตตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเหลือเชื่อแล้วก็เป็นอะไรที่แปลกมากๆครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เมื่อมีนายตำรวจท่านหนึ่งครับเขาได้ถ่ายรูปติดดวงวิญญาณดวงหนึ่งซึ่งดวงวิญญาณนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตไปในห้องพักห้องนี้ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมแชร์เรื่องราวเรื่องนี้ไปเพื่อนของคุณที่อยู่ใกล้ๆกับแฟลตตำรวจแห่งนี้ได้รู้ด้วยนะครับว่าแฟลตตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีก็มีเรื่องราวหลอนๆเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ครับจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเลยนะครับเป็นเหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งเธอเนี่ยมีนามว่าคุณเกตครับคุณเกตเนี่ยได้ส่งเรื่องราวเข้ามาในช่องทาง Facebook 1LC บอกว่าเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทางคุณพ่อของเขาต้องพาทุกคนนะย้อนกลับไปเมื่อ19ปีที่แล้วเลยที่แฟลตตำรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการถ่ายภาพติดวิญญาณซึ่งสมัย19ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นภาพฟิล์มครับเป็นภาพฟิล์มที่ต้องเอาม้วนฟิล์มเนี่ยไปล้างก่อนถึงจะเกิดเป็นรูปภาพได้เพราะในสมัย19ปีที่แล้วเนี่ยมันยังไม่มีกล้องดิจิตอลที่เป็นทันสมัยครับที่แบบว่าถ่ายปุ๊บจะเห็นปั๊บเลยในสมัยนั้นเนี่ยยังเป็นกล้องฟิล์มอยู่เรื่องราวหลอนๆเนี่ยมันเกิดขึ้นกับคุณพ่อของเขาครับคุณพ่อเนี่ยได้เล่าให้ฟังครับว่าเมื่อสมัย19ปีที่แล้วนั้นคุณพ่อของคุณเกตเนี่ยเป็นทหารตชด.ที่13อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีในสมัยที่พ่อเข้ามารับราชการใหม่ๆเนี่ยคุณพ่อได้อยู่แผนกรับผิดชอบเกี่ยวกับพวกงานธุรการงานจัดซื้อของเครื่องใช้อะไรต่างๆคุณพ่อเนี่ยมีหน้าที่ในการรับผิดชอบของการเบิกจ่ายพวกอุปกรณ์งบประมาณอะไรต่างๆในการไปซ่อมแซมแฟลตตำรวจซึ่งแฟลตตำรวจที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้แหละครับเป็นแฟลตตำรวจที่ตั้งอยู่ในหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีด้วยความที่ว่าแฟลตนี้เนี่ยมันก็จะมีตำรวจนะครับย้ายเข้าย้ายออกอยู่เป็นประจำซึ่งมันก็จะมีความเสียหายของทรัพย์สินความเสียหายตามพวกประตู หน้าต่างห้องพักอะไรแบบนี้มันก็จะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เวลามีตำรวจย้ายเข้าย้ายออกเนี่ยมันก็ต้องมีการไปปรับปรุงไปรีโนเวทห้องอยู่เป็นประจำเพื่อที่เวลาว่ามีตำรวจออกไปเนี่ยตำรวจใหม่ที่เขาเข้ามาประจำการเขาจะได้มาพักที่แฟลตตำรวจแห่งนี้กันซึ่งมันก็เป็นสวัสดิการของทางราชการครับที่ตำรวจเนี่ยสามารถมาอยู่ที่แฟลตนี้ได้ก็มีอยู่วันหนึ่งครับที่คุณพ่อเนี่ยจะต้องออกไปตรวจงานไปตรวจแฟลตนี้แหละครับเพื่อที่จะไปจัดซื้อจัดจ้างพวกอุปกรณ์พวกของเข้าของเสียหายต่างๆเนี่ยนำกลับมาซ่อมแซมที่ห้องนี้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องเดิมของตำรวจนายหนึ่งครับที่เพิ่งจะย้ายออกไปไม่รู้เหมือนกันว่าย้ายออกไปด้วยสาเหตุอะไรในวันนั้นพ่อของเธอก็ได้มีการเข้าไปที่แฟลตแห่งนี้นี่แหละครับที่ตั้งอยู่ที่หนองบัวไปในครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะไปถ่ายรูปข้าวของที่มันเสียหายพอคุณพ่อไปถึงก็จัดการถ่ายรูปเลยครับรูปแรกที่ถ่ายออกมาเป็นตำแหน่งบานเกล็ดหน้าห้องครับแล้วก็ถ่ายประตูหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปถ่ายบริเวณในห้องครับคุณพ่อของเธอเนี่ยบอกว่าบรรยากาศในห้องเนี่ยเป็นบรรยากาศที่วังเวงมากๆถึงแม้ในห้องนี้จะไม่มีข้าวของไม่มีทรัพย์สินอะไรอยู่แล้วก็ตามแต่มันเหมือนกับว่าในห้องนี้เนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกแบบผิดปกติแต่คุณพ่อเองเนี่ยด้วยความที่ว่าเป็นตำรวจแล้วก็ไม่ค่อยกลัวผีแกเนี่ยก็เดินถ่ายรูปทั่วเลยครับตั้งแต่ห้องโถงยันห้องนอนยันห้องน้ำยันด้านหลังตรงครัวถ่ายมาหมดเลยครับตั้งแต่ประตูยันหน้าต่างยันโคมไฟอะไรต่างๆพอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อเขาก็ต้องเอากล้องฟิล์มนี่แหละครับไปยังร้านถ่ายรูปเพื่อที่จะให้ร้านเนี่ยล้างเป็นฟิล์มเป็นภาพออกมาหลังจากวันนั้นที่พ่อไปล้างรูปเสร็จเนี่ยพ่อก็ได้นำอัลบั้มนั้นกลับมาไว้ที่บ้านครับพอกลับมาถึงบ้านตัวของเธอเองเนี่ยก็เห็นครับว่าพ่อเนี่ยเพิ่งจะไปล้างรูปมาก็เลยขอพ่อเนี่ยดูรูปอัลบั้มที่เพิ่งจะล้างมาหน่อยทีแรกเนี่ยตัวเธอเข้าใจว่าเป็นพวกรูปถ่ายท่องเที่ยวอะไรต่างๆแต่มันไม่ใช่เลยมันเป็นภาพที่แบบพ่อเพิ่งจะไปถ่ายมาที่แฟลตนั้นครับเธอเองเนี่ยก็นั่งเปิดดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆภาพแรกที่เห็นเนี่ยมันก็เป็นบานเกล็ดที่ชำรุดลักษณะเหมือนกับว่าจะมีรอยแตกร้าวภาพที่2เนี่ยก็เป็นภาพประตูที่เสียหายภาพที่3ก็เป็นห้องโถงขนาดใหญ่จนกระทั่งไปถึงเกือบจะถึงภาพสุดท้ายครับเป็นภาพที่พ่อนั้นถ่ายติดกระจกหน้าห้องน้ำเหมือนกับว่าพ่อเนี่ยจะเปิดแฟลชแล้วมันส่องสะท้อนกับกระจกทำให้ภาพนี้นั้นมันเป็นภาพที่สว่างเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้เอะใจอะไรเธอก็เปิดรูปดูต่อไป ปรากฏว่าจนไปเจออยู่รูปหนึ่งครับเป็นรูปที่พ่อนั้นถ่ายออกมาเหมือนจะเป็นบานเกล็ดอีกบานที่อยู่ถัดไปจากบานเกล็ดที่ชำรุดภาพที่เห็นในตอนนั้นเนี่ยมันมีบางอย่างผิดปกติ เพราะว่าในภาพนี้นั้นเหมือนกับว่าจะถ่ายติดผู้ชายคนหนึ่งมาด้วยผู้ชายคนนี้ลักษณะเหมือนกับตำรวจสมัยก่อนเป็นผมรองทรงแสกกลางในตาของผู้ชายคนนี้ในรูปเนี่ยดูเศร้าๆแล้วผิวของแกเนี่ยเข้มๆมีหนวดที่หนาแล้วก็โค้งใหญ่เหมือนกับนายจันหนวดเขี้ยวในรูปที่เห็นผู้ชายคนนี้แต่งชุดตำรวจครึ่งท่อนครับข้างล่างเนี่ยเป็นกางเกงเครื่องแบบส่วนข้างบนนี้เป็นเสื้อยืดสีขาวธรรมดา พอได้เห็นเช่นนั้นครับก็รีบวิ่งไปหาคุณพ่อทันทีถามว่าคุณพ่อคุณพ่อนี่รูปเพื่อนคุณพ่อเหรอทำไมน่ากลัวจังพอพ่อได้เห็นเช่นนั้นครับพ่อเนี่ยถึงกับตกใจแล้วก็ขนลุกเลยพ่อบอกว่าใครก็ไม่รู้ลูกถ่ายติดมาเฉยเลยพ่อไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเขาพ่อถ่ายบานเกล็ดที่มันอยู่ข้างหน้าห้องแต่เหมือนกับว่ารูปที่เขาเห็นเนี่ยมันจะเป็นรูปที่ซ้อนกันครับโดยสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่กล้องฟิล์มดังๆนะครับมันมักจะมีปัญหาเกี่ยวกับการล้างฟิล์มว่า ฟิล์มเนี่ยมันจะชอบไปซ้อนกันระหว่างภาพ2ภาพครับบางทีเนี่ยเราไขบางทีเนี่ยเราถ่ายไปแต่เราลืมกอฟิล์มพอถ่ายอีกทีนึงเนี่ยมันก็เหมือนกับเราจะทำให้ภาพเนี่ยมันซ้อนทับกันในตอนแรกเนี่ยคุณพ่อกับเธอเนี่ยก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นพวก ฟิล์มเนี่ยมันทับกันหรือเปล่าในวันนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เปิดดูรูปหลายรูปเลยครับซึ่งในอัลบั้มรูปนี้มันก็จะมีแต่พวกข้าวของพังๆครับไม่ได้มีรูปคนอะไรเลยซึ่งในตอนที่ไปถ่ายพ่อของเธอก็ยังบอกว่าตอนไปเนี่ยก็ไปคนเดียวไม่ได้มีตำรวจนายไหนไปด้วยกันอีกอย่างตอนที่พ่อไปเนี่ยไม่ได้แต่งชุดครึ่งท่อนนะครับแต่งชุดตำรวจเต็มยศเลยเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่พ่อนั้นจะถ่ายติดตัวเองมาวันรุ่งขึ้นครับคุณพ่อเนี่ยเอาอัลบั้มรูปภาพนี้นะครับไปให้ที่ทำงานเขาดูกันทุกคนเนี่ยก็มามุงดูกันเต็มเลยครับต่างก็มาเปิดดูแล้วก็มาวิเคราะห์ดูกันครับว่าผู้ชายในรูปที่เห็นเนี่ยคือใครกันมีตำรวจอยู่นายหนึ่งครับที่พูดขึ้นมาเขาบอกว่าเขาถึงกับขนลุกเลยครับหลังจากที่ได้เห็นภาพนี้ในวันนั้นเนี่ยเขาอุทานเสียงดังกลางวงที่ทุกคนกำลังนั่งดูรูปอยู่เขาบอกว่าเฮ้ย นี่มันคนนี้นี่พี่คนที่ยิงตัวตายที่แฟลตเนี่ยแกเสียไปตั้งหลายปีแล้วนะพี่ไปถ่ายติดแกได้ยังไงเนี่ย ตอนนั้นทุกคนที่นั่งมุงกันอยู่เนี่ยพากันแตกฮือออกเลยครับพ่อของเธอเนี่ยเชื่อว่าสาเหตุที่ถ่ายติดผู้ชายคนนี้ได้นั้นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการจะบอกว่าเขานั้นยังคงอยู่ในห้องห้องนี้ซึ่งตำรวจนายก่อนหน้านี้ที่ย้ายออกไปอยู่ได้ไม่นานครับก็อยากจะรู้ครับว่าทำไมถึงสาเหตุที่ย้ายออกไปก็ได้มีการโทรไปสอบถามตำรวจนายนั้นกันครับว่าสาเหตุอะไรทำไมถึงย้ายเขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้จริงๆห้องนี้เนี่ยเจ้าของห้องเฮี้ยนมากไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครในตอนที่เขานอนอยู่นั้นเหมือนกับว่าเขาจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งร่างใหญ่ ชอบมายืนอยู่ที่ปลายเท้าอยู่เป็นประจำพอเห็นบ่อยๆเข้าเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วหรอกครับอยู่ไปเนี่ยมันก็หลอนอยู่ไปเนี่ยมันก็มีแต่ความน่ากลัวเลยตัดสินใจย้ายออกจากแฟลตนี้แล้วไปหาห้องเช่าอยู่ใกล้ๆสำนักงานดีกว่าในตอนนั้นเพื่อนของพ่อเธอที่รู้ว่าตำรวจคนนี้เป็นตำรวจที่เสียไปเนี่ยก็บอกหมดเลยครับทั้งชื่อทั้งนามสกุลแล้วก็ยศอะไรต่างๆซึ่งมันก็ตรงตามนั้นเลยครับชื่อของตำรวจนายนี้เคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนห้องนี้ด้วยนะครับว่าเป็นเจ้าของห้องแต่เหมือนกับว่า ตำรวจนายนี้แกเนี่ยน่าจะเครียดอะไรบางอย่างสุดท้ายแกตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองอยู่ในห้องห้องนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนของพ่อคนนั้นก็ขอรูปนี้แหละครับรูปที่ถ่ายติดเนี่ยเอาไปให้ภรรยาของชายที่อยู่ในรูปนั้นดูปรากฏว่าภรรยาได้เห็นภาพนั้นเนี่ยถึงกับร้องไห้เลยครับเพราะไม่คิดว่าหลังจากที่สามีแกเสียชีวิตไปนั้นจะมีใครสามารถถ่ายติดดวงวิญญาณของสามีเธอได้ เธอเนี่ยขอเก็บรูปนั้นไว้กับตัวเองส่วนคุณพ่อของคุณเกตเนี่ยก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับตำรวจนายนั้นก็ไม่แน่นะครับบางทีแล้วเขาคงอยากจะมาสื่อสารผ่านกับรูปถ่ายที่คุณพ่อของเกตเนี่ยถ่ายเอาไว้เพื่อบอกว่าเขายังคงวนเวียนอยู่ที่นั่นใครพบเห็นเนี่ยก็ช่วยทำบุญให้เขาหน่อยจริงๆแล้วนะครับแฟลตนี้เนี่ยถ้าเป็นคนพื้นที่ที่เกิดในช่วงยุค 90 เนี่ยจะรู้ดีครับว่าแฟลตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเรื่องเล่าสยองขวัญเยอะแยะพอสมควรเลยนะครับอย่างในอดีตเนี่ยจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาว่าทุกคืนเนี่ยห้องที่อยู่ชั้นล่างครับจะได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นคนเดินใส่รองเท้าส้นสูงเดินตอก แตกตอกแตกอยู่เกือบจะทุกคืนเลยและนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวหลอนๆอีกมากมายเลยครับที่เกิดขึ้นในแฟลตตำรวจแห่งนี้ปัจจุบันเนี่ยเขาปรับปรุงทำใหม่แล้วครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ายังคงพบเจอเรื่องราวหลอนๆหรือเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นมาอยู่หรือไม่น่าเสียดายเหมือนกันครับที่รูปถ่ายรูปนั้นเนี่ยไปอยู่กับภรรยาของผู้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งปัจจุบันนี้เธอเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเธอเนี่ยย้ายไปอยู่ที่จังหวัดไหนแล้วไม่งั้นคงจะได้เห็นภาพนั้นแหละครับภาพที่ถ่ายติดวิญญาณของเจ้าหน้าที่ตำรวจคนนั้นคนที่เสียชีวิตอยู่ในแฟลตนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวความสยองขวัญที่เกิดขึ้นในแฟลตแห่งนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในแฟลตนี้นั้นยังมีใครพบเจอเรื่องราวหลอนๆอีกหรือไม่นะครับถ้ามีใครพบเจอนั้นลองคอมเมนต์ให้เพื่อนๆได้อ่านกันหน่อยบางทีแล้วเรื่องราวหลอนๆหรือวิญญาณอะไรต่างๆเนี่ยมันยังคงอยู่ที่นั่นแหละครับน่าจะยังไม่ไปไหนถ้าพูดถึงเรื่องราวความสยองขวัญเกี่ยวกับแฟลตตำรวจเนี่ยผมมีอยู่เรื่องนึงครับที่เกิดขึ้นจริงๆในพื้นที่ของผมด้วยนะครับผมไม่บอกแล้วกันนะครับว่าเป็นแฟลตที่ไหนแต่ว่าแฟลตแห่งนี้เนี่ยอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการแฟลตแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ติดกับถนนเลยครับใกล้ๆแฟลตเนี่ยจะเป็นแยกไฟแดงสี่แยกใหญ่เลยถ้าใครรู้ว่าแฟลตนี้ตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนคุณขับรถผ่านนะครับลองสังเกตให้ดีๆนะครับว่าแฟลตนี้เนี่ยมันจะมีอยู่4ชั้นครับชั้นที่1ที่2ที่3จะมีเสื้อผ้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยห้อยอยู่นั่นก็คือมีคนอยู่แต่ชั้น4ทั้งชั้นนะครับไม่มีใครอยู่เลยทั้งชั้นเนี่ยไม่มีใครห้อยแขวนเสื้ออะไรต่างๆซึ่งมันก็เป็นแบบนี้มานานแล้วครับที่ชั้น4ของแฟลตนี้ไม่มีใครอาศัยอยู่คนที่เคยอยู่ชั้น3เนี่ยเขาจะพูดกันครับว่า ทุกๆคืนเนี่ยมันจะมีเสียงดังดังป๊อกป๊อกป๊อกดังขึ้นมาจากชั้น4แฟลตตำรวจที่นี่เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องหนึ่งครับเป็นเรื่องที่ตำรวจทุกคนที่พักอยู่ที่นี่นั้นจะต้องรู้จักกันนั่นก็คือเสียงเดินรองเท้าส้นสูงของเด็กครับถ้านึกไม่ออกเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าเป็นเสียงที่เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆนี่แหละครับเหมือนกับว่าเด็กคนนี้จะเอาส้นสูงของผู้ใหญ่เนี่ยมาใส่เดินเล่นครับซึ่งมันก็จะเป็นเสียงเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปมาอยู่บนชั้น4มันยังมีอีกเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยครับที่เกิดขึ้นที่แฟลตตำรวจแห่งนี้ถ้าไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เขาเคยพักกันเนี่ยเขาก็จะรู้ทันทีครับว่าแฟลตนี้เนี่ยที่ชั้น4มันมีเรื่องราวหลอนๆเช่นเดียวกันซึ่งผมกล้าการันตีเลยครับว่าแฟลตตำรวจที่ผมเล่าให้ฟังอยู่นี้เนี่ยก็หลอนไม่แพ้กับแฟลตตำรวจที่กาญจนบุรีเลยเดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันครับเกี่ยวกับแฟลตตำรวจที่นี่หรือแฟลตตำรวจที่อื่นเนี่ยมีเรื่องราวแปลกๆอะไรอีกหรือไม่ครับก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับเดี๋ยวที่ไหนน่าสนใจผมจะปักหมุดไว้ด้านบนเช่นเคยก่อนจากกันไปในวันนี้ครับถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปหลอนถัดไปคลิปหน้าผมจะหาเรื่องราวหลอนๆนั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังรับรองเลยว่าจะต้องหลอนกว่าเรื่องราวเรื่องนี้อย่างแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้ใครที่อยู่ที่แฟลตตำรวจหรือบ้านใกล้ๆกับแฟลตตำรวจนั้นขอให้คุณนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
Tilly, Tilly Bom, can you hear him closing in? Hiding around the corner, staring right at you.